เคยสงสัยกันไหมครับว่าสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านี้ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร ในภาษาอังกฤษนะครับ ถ้ารถเยอะๆแบบนี้เขาจะใช้คำว่า a busy road a busy road หรืออีกคำหนึ่งนะครับ heavy traffic heavy traffic heavy traffic แต่หากสถานการณ์ตรงข้ามกันนะครับ รถไม่เยอะเนาะวิ่งรถได้แบบชิวๆภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า an open road an open road หรืออีกคำหนึ่งนะครับ เขาจะใช้คำว่า slow traffic slow traffic หรือจะบอกว่า not traffic ก็ได้นะครับ not traffic not traffic และถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ